สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ 6 ข้อ 17 กันค่ะ เมืองนั้นและสารพัดในเมืองนั้นเป็นของที่ต้องทำลายถวายแด่พระเจ้า เว้นแต่ราหับหญิงโสเภณีกับคนทั้งหลายที่อยู่ในเรือนของนางจะรอดชีวิต เพราะว่านางได้ซ่อนผู้สื่อสารที่พวกเราใช้ไป โยชูวาได้สั่งคนอิสราเอลทั้งหมดให้ทำลายทุกสิ่งถวายแด่พระเจ้า เว้นแต่นางราหับและครอบครัวในเรือนของนาง เหตุเพราะนางได้ช่วยเหลือคนสอดแนมไว้ด้วยความยำเกรงพระเจ้า หรือให้เข้าใจง่ายๆก็คือนางเลือกข้างพระเจ้านั่นเอง ความยำเกรงพระเจ้าของนางราหับคนเดียวส่งผลดีต่อคนในครอบครัวทุกคนที่ได้รอดชีวิต ทำให้เราคิดถึงพระพรที่พระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมและโมเสสไว้หรือไม่ว่าพระองค์จะทรงอวยพระพรบรรดาคนที่ยำเกรงและเชื่อฟังพระองค์ไปพันชั่วอายุคน กรณีของนางราหับที่ยำเกรงพระเจ้าเพียงคนเดียวนั้น พระเจ้าทรงพระเมตตาต่อคนในครอบครัวของนาง และแน่นอนหากเราอ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆ เราจะทราบถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงประทานแก่ครอบครัวนางราหับมากมายหลายชั่วอายุคน คนอื่นๆและสิ่งอื่นๆที่พระเจ้าบัญชากับโยชูวาไว้ว่าต้องทำลายเพื่อถวายพระเจ้าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เราคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด พระเจ้าทรงโหดร้ายหรือไม่ คำว่าทำลายถวายแด่พระเจ้าคืออะไร ขอให้เราพิจารณาถึงพระลักษณะแห่งการทรงสัพพัญญูของพระเจ้า ประกอบการตีความเรื่องนี้ด้วยว่า พระเจ้าทรงทราบว่าคนต่างชาติเหล่านั้นตลอดจนสิ่งของต่างๆที่ว่าสามารถเป็นเหตุจูงใจให้คนอิสราเอลหลงจากทางของพระเจ้าไปอย่างง่ายดาย พระเจ้าทรงตัดปัญหาทั้งหมดที่อาจเป็นต้นเหตุให้คนอิสราเอลละทิ้งพระเจ้าไป พระเจ้าทรงรู้จักคนอิสราเอลเป็นอย่างดีว่าพร้อมที่จะเดินหลงไปในทางแห่งความมืดอย่างง่ายดายนั่นเอง เมื่อเรามองเห็นความจริงดังนี้ เราจะเข้าใจถึงพระบัญชาที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ และสามารถทำตามในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ใช่หรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน